สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวระวินดา นันทพรหมรหัสประจำตัวนักศึกษา 6509525 ได้จัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในวิชา ENG 492 วิดีโอนี้ได้รวบรวมภาพการทำงานตลอดในระยะเวลาฝึกงานที่สวนสนุก Kings Dominion ในโครงการ Work and Travel ค่ะ
ตำแหน่งการทำงานของดิฉันคือ Food and Beverage Associate ค่ะ ก่อนที่เราจะรู้ว่าหน้าที่ของเราทำอะไรบ้าง เราจะต้อง onboarding หรือว่า train ก่อนค่ะ เนื่องจากเรามีวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่แตกต่างกันนะคะ เราต้องเรียนรู้ แล้วก็ใช้ให้ถูกต้องค่ะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าในเรื่องของความสะอาดของดิฉันจะเป็นการขายไอติมค่ะ ยืนคนเดียวภายในร้าน เป็นแคชเชียร์แล้วก็บริการลูกค้าด้วยค่ะ ซึ่งร้านไอติมจะกระจายอยู่ทั่วสวนสนุกค่ะ เรา rotate หรือว่าสลับสาขากันทุกวันค่ะ ไม่ได้ทำงานที่สาขาเดิมเป็นประจำ ในทุกๆวันนะคะ หัวหน้าก็จะเขียนชื่อเราลงบนบอร์ดค่ะ ว่าเราจะได้ไปทำสาขาไหน
บางวันเราจะได้ยืนขายของอยู่ในร้านคนเดียวทั้งวันค่ะ หรือว่าบางวันเราจะต้องเป็น breaker breaker ก็คือคนที่จะต้องไปเบรกคนอื่นแล้วต้องไปสลับกะคนอื่นค่ะ เราจะต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของเวลาสูงมากค่ะ หรือบางวันที่เราได้เป็น stocker นะคะ เราจะต้องคอยเช็คความเรียบร้อยภายในสาขาต่างๆ เพื่อที่จะจดแล้วก็เติมของลงในสาขานั้นๆค่ะ คอยเช็คความเรียบร้อยเพื่อให้มีสินค้าเพียงพอในการขายสินค้าค่ะ และหลังจากที่สวนสนุกปิดนะคะ เราจะต้องทำงานต่อค่ะ ก็คือการทำความสะอาด freezer ค่ะ เราจะต้องทำความสะอาดและ restock ทุกครั้งนะคะ เพื่อให้พร้อมในการเปิดร้านในวันถัดไปค่ะ
และต่อไปนะคะ เรามีตัวอย่างให้ดูค่ะว่าการรับบริการลูกค้าพูดคุยกับลูกค้าเป็นอย่างไรค่ะ
Get a regular cookies and cream.
All right.
And a regular ultimate brownie batter, please.
และเนื่องจากเรายืนอยู่ในร้านคนเดียวนะคะ เมื่อลูกค้ามีคำถามเราจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยตัวของเราเองค่ะ แก้ไขปัญหาอย่างมีสติ
And we have a
She that scan.
Oh, so I don't have for either of them?
Because it's discount for $5.
Oh my gosh. Okay, cool. So we owe you anything?
Just
Just the top right here? Okay.
Yeah. Because you discount just discount.
Got it.
Like $1.
Okay. Cool.
Yeah.
Perfect.
The employee's card is 5.
Thank you so much. I really appreciate that. Thank you.
และเราก็จะมีกลุ่มแชทนะคะ เนื่องจากสาขาแต่ละสาขาอยู่ไกลกันมากในสวนสนุกค่ะ หัวหน้าสร้างกลุ่มแชทขึ้นมาเพื่อเช็คความเรียบร้อยหรือว่าสอบถามว่าเราขาดสินค้าอะไรบ้างค่ะ ใช้การสื่อสารภาษาอังกฤษและทำงานเป็นทีมค่ะ
บางครั้งก็จะมีอุปสรรคค่ะ เครื่อง freezer มีปัญหาเราก็ต้องรีบแจ้งให้หัวหน้าทราบเพื่อที่จะแก้ไขให้ได้ไวที่สุดค่ะ บางวันก็จะมี inspection เข้าค่ะ คนตรวจที่จะมาตรวจดูความเรียบร้อยของเราในทุกๆเดือนค่ะ เราจะต้องทำงานกันเป็นทีมค่ะ จัดหน้าที่ในการทำความสะอาด ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยตามกฎระเบียบค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราต้อง flexible ในหน้าที่ค่ะ หัวหน้าสั่งว่าเราจะต้องทำอย่างนี้ เราต้องห้ามเกี่ยงค่ะ เราต้องทำงานกันเป็นทีมและมีความสามัคคีกันค่ะ เพื่อให้งานออกมาดีและเรียบร้อยที่สุด และบางครั้งก็จะมีเหตุการณ์ที่เราจะถูกส่งตัวไปยังร้านอาหารอื่นๆค่ะ เนื่องจากบางร้านอาหารมีคนทำงานไม่พอค่ะ เราจะต้อง flexible ในหน้าที่การงาน เราจะได้เรียนรู้หน้าที่ใหม่ๆอยู่ตลอดค่ะ เนื่องจากร้านใหม่ การบริหารจัดการภายในร้านก็แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นแตกต่างกันในเรื่องอุปกรณ์ในการทำงานค่ะ หรือเมนูอาหารต่างๆ และการให้บริการลูกค้าก็จะแตกต่างออกไปเช่นกันค่ะ แตกต่างในเรื่องของความต้องการของลูกค้า
และนี้จะเป็นตัวอย่างรูปที่ดิฉันถูกส่งตัวไปยังร้าน Auntie Anne's นะคะ ได้เรียนรู้ในการปั้น pretzel หรือว่า nugget pretzel ค่ะ
อันนี้เป็นคลิปวิดีโอในร้านอาหารใหญ่อีกร้านหนึ่งค่ะ เป็นขั้นตอนในการล้างเครื่องน้ำมันค่ะ เพื่อที่จะพร้อมเปิดร้านในวันถัดไป
และนี้ก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนการทำวาฟเฟิลในร้านอาหาร Funnel Cake ค่ะ และเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะดิฉันได้รับคำชมจากลูกค้า เนื่องจากคืนนั้นถึงเวลาปิดร้านแล้ว แต่ว่ามีลูกค้าวิ่งมาทำให้ฉันต้องเปิดร้านอีกรอบเพื่อขายของให้กับลูกค้า และหลังจากนั้นลูกค้าก็ได้ถามชื่อของดิฉัน แล้ววันถัดมา supervisor ก็ได้มาบอกว่าฉันได้รับคำชมจากลูกค้าค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับการฝึกงานที่ King Dominion ในโครงการ Work and Travel ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกับ King Dominion และขอบคุณที่ให้ดิฉันเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานในครั้งนี้ค่ะ